จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดการ
เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา จังหวัดปทุมธานีและคณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานี
เวทีเสวนาของเราในวันนี้เราจะมีของรางวัลแจก
โดยศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดปทุมธานี
และในลำดับต่อไปเราความเมตตานะครับของเรานะครับวันนี้เราจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันนะครับ
ร่วมกับองค์กรภาคีเครือข่ายภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชน ได้ร่วมกันดำเนินงานโครงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่สถานศึกษา
ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านสนว่า สวัสดีท่านสนวชิรวิทย์นะครับยินดีต้อนรับนะครับแขกพิเศษของเราท่านแรก
เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลก โรงเรียนรักษาศีลห้า จังหวัดปทุมธานีอย่างต่อเนื่อง
ครับผม เรียกได้ว่านะครับ
เพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
มีความสุข มันต้องอยู่บนพื้นฐานของการเป็นคนดีนะครับ
ควบคู่กับการปลูกฝังคุณธรรม
และก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ
นำวิชาการด้วยบทฝึกนิสัยบัณฑิตนักปราชญ์
เป็นบ่าวต้องใช้ทางในการร่วมมือจาก
รักบวรรักศีลห้า
ทั้งคณะผู้บริหารคุณครู
รักปทุมธานี
แล้วก็ชุมชนนะครับ
จึงได้กำหนดให้มีการดำเนินงานโครงการประจำปีการศึกษา
อีกทั้งเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเป็นคุณครูแล้วเนาะนะครับแต่ครั้งที่รอ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรูปแบบ New Normal ขึ้น
การเปลี่ยนแปลงนะคะตอนแรกเริ่มแรก
และมีการจัดเสวนาในหัวข้อ
เป็นห้องเรียนที่
ห้องเรียนต้นแบบ Next Normal
ท่านผู้บริหาร
สร้างแต้มต่อวิชาชีพครูมุ่งสู่อนาคตเด็กไทย
ท่านเลือก ให้เป็น ห้องเรียนต้นแบบ ในปี
ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับว่าเรา
โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีประธานโครงการ
ด้วยนะครับ นะคะเป็นห้องเรียนต้นแบบอยู่สองห้องนะครับเป็นตัวแทน
กล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา และวิทยากรรับเชิญ
ครับ ได้รับเกียรติจาก ชำนาญการ
จากนั้นนายวัชรวิทย์ศิรพัฒน์วีรกุลศึกษานิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต
ม่วงจาก โรงเรียน
สี่ ได้กล่าวเสวนาในหัวข้อ
พิเศษ
โครงการตอบโจทย์เขตพื้นที่การศึกษาได้อย่างไร ส่วนทางด้านนางสาวสุภศรีชุมแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแสงสรร
ก็ส่วนตัวเคยเป็นวิทยากรเกี่ยวกับเรื่องโครงการห้องเรียนต้นแบบนะคะที่โรงเรียนเอกชนไปนะคะก็จะเห็น
ได้กล่าวเสวนาในหัวข้อ ทำห้องเรียนต้นแบบอย่างไรให้ได้เลื่อนวิทยาฐานะ
มาที่โรงเรียน
และทางด้านนางกำไลปานม่วง
พัฒนา
ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนจารุสรบำรุง
ขอให้มีใจรักค่ะแล้วก็ตั้งใจในการ
ได้กล่าวเสวนาในหัวข้อ
พัฒนาห้องเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดนักเรียน
บทฝึกพัฒนานิสัยสู่ Best Practice วิจัยในชั้นเรียน
เลือกออนไลน์นะคะแต่ว่าเราอาจจะ
สำหรับการจัดเสวนาผ่านแอปพลิเคชัน
นะครับของเวทีเสวนาของเราเนาะนะครับแต่กิจกรรมของโครงการนี้เนี่ยคือต้องสมัครเข้าร่วมโครงการก่อนหลังจากที่เขาสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วจะสังเกตนะครับว่า
Zoom ในครั้งนี้ มีทั้งครูพระสอนศีลธรรมในโรงเรียนจำนวนกว่ายี่สิบรูป รวมทั้งผู้บริหารสถานศึกษาและคุณครูกว่า สองร้อยแปดสิบท่านเข้าร่วมเสวนาในครั้งนี้ค่ะ
บน การ์ดของเราเนี่ยจะมีคิว อาร์ code การลงทะเบียนการเข้าร่วมการประถม